สวัสดีค่ะ พบกับหนุ่ยอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง kkchannel จ้ะ วันนี้หนุ่ยก็มีสาระดีๆมาฝากทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะคะ มีสาระดีๆเกี่ยวกับการลดน้ำหนักมาฝากทุกๆคนค่ะ ในวันนี้นะคะ มีวิธีการลดน้ำหนักนะคะ วิธีไดเอทวิธีการลดน้ำหนักนี่ก็ทุกวันนี้ในปัจจุบันนี้ก็มีมากมายหลากหลายแล้วแต่ใครจะเลือกใช้วิธีไหนนะคะ ทั้งแบบ IF แบบไหนอีกเนาะที่เขานิยมอันนั้นการกินอาหารคลีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ แต่วันนี้หนุ่ยมี วิธีไดเอท ที่ ถ้าว่าง่ายก็น่าจะโอเคนะ เพราะว่าเราไม่ได้อดอะแต่แบบกินให้ถูกวิธีที่เขาเรียกว่า Carnivore Diet คืออะไร มารับชมรับฟังกันได้นะคะว่าวิธีไดเอทวิธีนี้คือวิธีอะไรทำแบบไหนนะคะ Carnivore Diet คืออะไร คือวิธีการกินเนื้อลดน้ำหนักผอมเร็วจริงไหม มาดูมารับชมมารับฟังกันดีกว่านะคะว่าวิธีไดเอทวิธีนี้น้ำหนักลดลงจริงหรือเปล่านะจ๊ะ วิธีลดน้ำหนักแบบกินแต่เนื้อชนิด zero carb ผักผลไม้ไม่แตะเลย หรือที่รู้จักกันในสูตรกินเนื้อลดน้ำหนักจะช่วยให้ผอมจริงไหม แล้วมีผลต่อสุขภาพยังไงบ้าง วันนี้ช่อง KK Channel กับแอดมินหนุ่ยนำมาฝากทุกท่านกันแล้วนะคะ สูตรลดความอ้วนที่ใครว่าดี เราก็อยากรู้และอยากลองไปหมด ไม่ว่าจะลดน้ำหนักแบบคีโต หรือแบบ IF รวมไปถึงสูตรกินเนื้อลดน้ำหนัก ที่เรียกว่า Carnivore Diet ที่วันนี้ช่อง KK Channel ของเราจะพามาทำความรู้จักกันด้วย ลองมาดูนะคะว่าการกินแต่เนื้อล้วนๆไม่มีแป้งมาเกี่ยวเลย เป็นการลดน้ำหนักที่ดีและก็ work กับใครบ้าง แล้วมีผลข้างเคียงที่ต้องระวังไหม ตาม หนุ่ยกับช่อง KK Channel มารับชมมารับฟังได้แล้วนะจ๊ะ Carnivore Diet คืออะไร Carnivore Diet เป็นสูตรลดน้ำหนักที่เน้นการกินเนื้อสัตว์ทุกชนิด ไข่ นม เนย โยเกิร์ต เครื่องเทศ พริกไทย เกลือ สมุนไพรต่างๆ เช่น ขมิ้น โดยไม่กินอาหารจากพืช ผัก ผลไม้ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งสูตรลดน้ำหนักแบบ CD ก็ไม่ใช่วิธีใหม่ โดยมีรายงานทางการแพทย์ว่า CD นี้คือ ชื่อย่อของ Carnivore Diet นะคะ โดยมีรายงานทางการแพทย์ว่า Carnivore Diet เป็นสูตรอาหารที่ใช้รักษาผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ หรือโรคที่ก่อให้เกิดอาการอักเสบในร่างกาย เช่น โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือโรคพุ่มพวงเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้ในการลดน้ำหนักผู้ที่กิน Carnivore Diet จะยึดหลักกินแค่พออิ่มร่วมด้วย คือ กินเมื่อหิว หยุดกินเมื่อรู้สึกอิ่ม ไม่ได้กำหนดแคลอรี่ ไม่จำกัดชั่วโมงในการกิน ในช่วงแรกๆสามารถกินเท่าไหร่ก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกอิ่ม แล้วหลังๆจะรู้สึกอิ่มเร็วขึ้น จนกินได้น้อยลงเรื่อยๆ เพราะร่างกายเริ่มปรับตัวเข้าสู่ภาวะคีโตซิสหรือภาวะที่ร่างกายเริ่มเผาผลาญไขมันที่เก็บสะสมมานาน มาใช้เป็นพลังงานนั่นเองนะคะ Carnivore Diet กินอะไรได้บ้าง อาหารที่ CD หรือ Carnivore Diet สามารถกินได้มีดังนี้นะคะ 1. เนื้อสัตว์ทุกชนิด จะเนื้ออะไรก็ได้นะคะ ทุกชนิดเลย 2. อาหารทะเล 3. เครื่องในสัตว์ 4. ไข่ 5. เนยแท้ 6. ชีส 7. วิปครีมที่ทำจากนมวัว 8. เครื่องเทศ เช่น ขมิ้นชัน พริกไทย 9. เกลือ 10. น้ำเปล่า 11. น้ำแร่ 12. กาแฟดำ 13. โซดา 14. น้ำมันจากสัตว์ เช่น น้ำมันหมู น้ำมันไก่ สำหรับประกอบอาหารนะคะ 13. กะปิแท้ 14. น้ำปลาแท้ 15. น้ำซุปจากการต้มกระดูกนั่นเองนะคะ Carnivore Diet กินอะไรไม่ได้บ้างเมื่อ รับฟังสิ่งที่ CD หรือ Carnivore Diet กินได้แล้ว ก็จะมีที่กินไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ 1. ผักและผลไม้ทุกชนิด 2. ธัญพืชต่างๆ เช่นถั่ว 3. ข้าวทุกชนิด ขออภัยนะคะ มีเสียงโมไซค์ เสียงของโมไซค์ค่ะผ่านด้วยเนาะคือแบบเราไม่ตัดนะคะ เราเอาแบบเรียวๆนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะหากมีแบบเสียงอะไรอื่นๆแทรกมาบ้างนะคะ เพราะว่านี่คือแบบอยากทำให้แบบเป็นธรรมชาติที่สุดเนาะมาฟังกันต่อนะคะว่าสิ่งไหนบ้างที่การลดความอ้วนแบบ Carnivore Diet กินไม่ได้บ้าง ข้าวทุกชนิดไปแล้วนะคะ 4. พืชประเภทหัวเช่นเผือกมัน 5. ขนมปังเค้กคุกกี้ลูกอม 6. อาหารประเภทเส้นเช่นบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว สปาเกตตี้ พาสต้า 7. น้ำตาลรวมทั้งหญ้าหวานด้วยนะคะ สารให้ความหวานแทนน้ำตาล เช่นน้ำเชื่อมไซรัปเนี่ยก็ทานไม่ได้นะจ๊ะสำหรับวิธีการไดเอทแบบนี้นะคะ สิ่งที่กินไม่ได้ต่อไปคือน้ำผลไม้ น้ำอัดลม ชา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็นม ตามสูตรการกินเพื่อรักษาโรค CD จะดื่มนมได้ แต่สำหรับการลดน้ำหนักจะไม่ค่อยดื่มนม หรือกินผลิตภัณฑ์จากนมกัน เพราะส่วนมากจะมีส่วนผสมของน้ำตาลนั่นเอง Carnivore Diet ต่างกับ Ketogenic Diet อย่างไร ทั้ง Carnivore Diet และ Ketogenic Diet ก็เป็นวิธีลดน้ำหนักที่เลี่ยง carb เหมือนกัน เพียงแต่การลดน้ำหนักแบบ CD จะไม่กิน carb หรือ zero carb คือไม่กินผักผลไม้หรือน้ำตาลเลย แต่ให้รับประทานอาหารจากเนื้อสัตว์ล้วนๆ ขณะที่การกินคีโตยังกินธัญพืชและผลไม้ได้บางชนิด เพราะเน้นการกินไขมันเป็นสำคัญ แตกต่างจาก Carnivore Diet ที่จะไม่เน้นกินไขมันเพื่อลดไขมันอย่างหลักการของ Ketogenic Diet นั่นเองนะคะ Carnivore Diet ลดน้ำหนักได้ดีแค่ไหน การลดน้ำหนักแบบ Carnivore Diet จะเป็นการกินเพื่อปรับสภาพร่างกายให้เลิกใช้พลังงานจากน้ำตาล รวมไปถึงการย่อยแป้งเป็นน้ำตาล ให้เปลี่ยนมาใช้พลังงานจากไขมันที่สะสมในร่างกาย ซึ่งตามหลักการแล้วการกินอาหารแบบเน้นกินโปรตีน และลดแป้งก็ช่วยให้ลดน้ำหนักได้จริง เพราะการกินโปรตีนจะช่วยให้รู้สึกอิ่มเร็ว ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเมตาบอลิซึม ส่งผลให้การเผาผลาญไขมันดีขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นหากลดน้ำหนักด้วยสูตร Carnivore Diet อย่างเคร่งครัด ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายค่อนข้างชัด เพราะเป็นการตัดแป้ง ตัดน้ำตาลออกไปจากวงจรอาหารของเราเลย แต่ทั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่หินและค่อนข้างทำได้ยากพอสมควร เพราะโดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์จะต้องกินคาร์โบไฮเดรตเพื่อให้ร่างกายมีพลังงานจากไกลโคเจน และการกินอาหารประเภทแป้งหรือน้ำตาลจะช่วยให้รู้สึกมีความสุขได้ ที่สำคัญคือเป็นความคุ้นเคยของเรามาตั้งแต่เกิด ดังนั้นคนที่จะลดน้ำหนักแบบ CD สำเร็จ อาจจะต้องใช้พลังใจและวินัยเป็นอย่างมาก และอาจกินเนื้อลดน้ำหนักไปไม่ได้ตลอด พูดง่ายๆว่าวิธีนี้อาจไม่ได้ช่วยให้ลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืน และหากกลับมากินคาร์บอีกครั้งอาจจะเสี่ยงกับการ yo-yo effect ได้นะจ๊ะ ลดน้ำหนักแบบ Carnivore Diet ยังไงให้ลดได้จริง การลดน้ำหนักแบบตัดแป้งไปเลย ย่อมทำให้น้ำหนักลดลงค่อนข้างเร็ว แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะจ๊ะ เพราะน้ำหนักที่หายไปอาจเป็นเพียงน้ำในร่างกายและมวลกล้ามเนื้อด้วย เพราะร่างกายต้องการไกลโคเจนจากคาร์โบไฮเดรตมาเป็นพลังงาน แต่เมื่อเราไม่กินแป้ง ไม่มีไกลโคเจนให้ร่างกาย ร่างกายก็จะไปดึงไกลโคเจนที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อมาเป็นพลังงานให้เราแทน และจะปรับโหมดทำงานลดลง เพื่อ save การใช้พลังงานของร่างกาย ดังนั้นหากกินเนื้อลดน้ำหนักและงดแป้งอย่างเดียวโดยไม่ออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อ รวมถึงไม่กินอาหารให้ถึงปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน ก็อาจส่งผลให้มวลกล้ามเนื้อหาย ผอมแต่โทรม และอาจทำให้ระบบเมตาบอลิซึมทำงานช้าลง เพราะคิดว่าร่างกายไม่มีอาหารมาเป็นแหล่งพลังงาน ดังนั้นไม่ว่าจะลดน้ำหนักด้วยวิธีไหน ควรได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์นะจ๊ะ หรือนักกำหนดอาหารจะดีกว่านะคะ Carnivore Diet ประโยชน์คือ ถ้าตามหลักการแพทย์แล้ว สูตรการกินแบบ CD หรือกินแต่เนื้อไม่กินแป้ง เป็นสูตรอาหารที่ช่วยตัดแคลอรี่จากอาหารที่มีน้ำตาลสูง หรืออาหารที่ให้พลังงานแต่ไม่ได้ให้ประโยชน์ใดๆ อย่างน้ำอัดลม น้ำหวาน ของหวาน โซดา เบเกอรี่ต่างๆ จึงอาจมีส่วนช่วยลดน้ำหนักได้ และ มีผู้เชี่ยวชาญเป็นคุณหมอด้านกระดูก ผู้สนับสนุนการกินแบบ CD ยังอ้างผลทดสอบในกลุ่มตัวอย่างที่กิน CD แล้วพบว่า วิธีการกินแต่เนื้อช่วยรักษาอาการซึมเศร้า โรควิตกกังวล โรคข้อ โรคเบาหวาน และโรคอ้วนได้ แต่อย่างไรก็ตาม ณ ปัจจุบันก็ยังไม่มีงานวิจัยถึงผลกระทบของการกิน Carnivore Diet มากนัก โดยเฉพาะหากกินในระยะยาวนั่นเองนะคะ ส่วน Carnivore Diet มีข้อเสียคืออะไรบ้าง มารับชม มารับฟังกันได้เลยนะคะ แน่นอนว่าการกินแต่เนื้ออาจไม่ใช่แนวทางการกินอาหารที่ถูกหลักทางโภชนาการมากนัก โดยโทษของการกินแบบ CD นั้นก็คือ 1. ร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบ 5 หมู่ 2. ขาดไฟเบอร์ทำให้ท้องผูกง่าย 3. ระบบย่อยอาหารอาจจะมีปัญหา เพราะไม่ได้กินไฟเบอร์ที่ช่วยย่อยหรือช่วยในการขับถ่าย 4. เสี่ยงมีระดับไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูงจากการกินไขมันจากสัตว์มากเกินไป 5. ขาดวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น ซึ่งอาจทำให้ผิวแห้ง ผม เล็บเปราะบาง อ่อนเพลีย ดังนั้นหากจะลดน้ำหนักด้วยสูตรนี้ ต้องกินพวกวิตามินและเกลือแร่เสริมอีกด้วยนะคะ ร่างกายอาจได้รับโซเดียมมากเกินความต้องการจากเนื้อสัตว์แปรรูป เสี่ยงต่อโรคเรื้อรังเช่น โรคไต โรคความดันโลหิตสูงเป็นต้น และข้อสุดท้ายนะคะของ โทษของการกินแบบ CD นั่นก็คือการกินพวกเนื้อสัตว์แปรรูปเยอะๆอาจเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้มากขึ้น เพราะกินแต่เนื้อและไม่กินผักผลไม้ ร่างกายก็จะไม่ได้ใช้สารต้านอนุมูลอิสระเลยนะคะ Carnivore Diet ไม่เหมาะกับใครบ้าง ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Carnivore Diet ไม่ใช่สูตรการกินอาหารเพื่อลดน้ำหนักตั้งแต่แรก แต่แพทย์ใช้รักษาอาการผู้ป่วยที่มีปัญหาจากการอักเสบของร่างกายเท่านั้น ที่สำคัญยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์มายืนยัน หรือมีผู้เชี่ยวชาญคนไหนมาฟันธงได้ว่า Carnivore Diet เป็นสูตรลดน้ำหนักที่ work และแนะนำให้ใช้ลดความอ้วนกันนะคะ นั่นหมายความว่าสูตรอาหาร CD ไม่ได้เหมาะกับทุกคน กินระยะยาวอาจส่งผลร้ายต่อสุขภาพมากกว่าผลดีต่อร่างกาย เช่น ผู้ป่วยที่ต้องจำกัดปริมาณการกินเนื้อสัตว์ อย่างผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง รวมไปถึงคนที่มีภาวะไวต่อคอเลสเตอรอล อาจเสี่ยงได้รับคอเลสเตอรอลจากสัตว์มากเกินไป ส่งผลให้เสี่ยงเป็นโรคเรื้อรังอื่นๆ เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจ หรือโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดตามมาก็ได้นะจ๊ะ หากต้องการลดน้ำหนักแบบยั่งยืน ไม่เสี่ยงโยโย่ก็ควรเลือกลดน้ำหนักในทางสายกลาง คือกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ และกินแต่พอประมาณ รวมทั้งหมั่นออกกำลังกายที่น่าจะเป็นแนวทางการลดน้ำหนักที่ทำได้ง่าย และทำได้นานกว่าสูตรลดน้ำหนักที่เข้มข้นสูตรอื่นๆนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะจ๊ะสำหรับสาระดีๆเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก Carnivore Diet หรือแบบ CD ตัวย่อมาฝากกันนะคะ ก็ ถ้าพูดไปแล้วก็ทางการแพทย์เขาก็ยังไม่รับรองนะจ๊ะ จริงๆ Carnivore Diet นี้แพทย์เอาไว้รักษาโรคนะคะ นะจ๊ะ ก็เอายังไงล่ะ เหมือน ถ้าจะให้แบบยาวนานเนาะลดน้ำหนักแบบได้ผลยาวนาน แล้วก็ได้ผลแบบมั่นคง แล้วก็เดินทางสายกลางไปแล้วกันเนาะกินอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ แต่ถ้าแบบใครอยากแบบคิดว่านานๆไปฉันควบคุมตัวเองได้ไม่โยโย่แน่นอนก็เอาแบบ รวดเร็วทันใจแบบ Carnivore Diet นี้ก็ได้ค่ะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทุกการลดน้ำหนักทุกการลดความอ้วนนะคะ ต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง kkchannel ด้วยนะจ๊ะมีเสียงอันนี้เข้ามานะ ไม่ตัดนะคะ ไม่ตัดเอาแบบธรรมชาติเรียวๆเลยเนาะ นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่ยกับช่อง KK Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะขยันหาสาระดีๆมาฝากทุกๆท่านกันอยู่เสมอๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองทุกๆคนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ